ต่อไปค่ะมาดูการประเมินตัวชี้วัดเฉพาะในองค์ประกอบที่สองการจัดการชั้นเรียนและการวัดผลประเมินผลนะคะ ครูมีการ ติดตามแก้ไขปัญหานักเรียนโดยดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดชั้นเรียนให้เป็นระเบียบไม่ว่าจะเป็นชั้นเรียนแบบ face to face หรือว่าชั้นเรียนออนไลน์นะคะ มีการกำหนดระเบียบวินัยเพื่อการอยู่ร่วมกันแน่นอนค่ะในสถานการณ์ปกติเรามีการสร้างข้อตกลงให้นักเรียนได้ออกความคิดเห็นว่านักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรแต่ในสถานการณ์พิเศษแบบนี้นะคะ ครูก็มีการที่จะร่างคู่มือการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์พิเศษนี้แล้วก็ ส่งไปให้นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยได้ปฏิบัติเป็นแนวทางร่วมกันด้วย มีการสร้างบรรยากาศให้เกิดการเรียนรู้เด็กๆทุกคนต้องเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะมีโอกาสเข้าถึงการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างทั่วถึงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบ face to face หรือแบบออนไลน์นะคะ มีการใช้เครื่องมือในการที่มีเทคนิคมีการใช้เครื่องมือในการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้ โดยการใช้ Classroom ทู เพื่อที่จะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจ มีมีการใช้กลุ่ม Facebook เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยเกิดความ อยากจะเรียนรู้กับเพื่อนอยากจะนำเสนองาน มีการจัดบรรยากาศทางกายภาพนะคะที่เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมที่จะเรียนรู้ จัดสื่ออุปกรณ์สอดคล้องกับกิจกรรม มีการจัดการเรียนแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมและความสนใจของนักเรียน มีการให้นักเรียนได้ฝึกรับผิดชอบทำความสะอาดและรับผิดชอบทำงานร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในห้องปฏิบัติการดาราวิทยาศาสตร์โลกห้องสอนฟิสิกส์ห้องเรียนประจำชั้นโดยที่ตัวครูเองก็ต้องมีบทบาทในการ ร่วมมือกับนักเรียนด้วย